ไอ้แบบ อ่านี่ละเอาเลยเลยเอาจัดการ
อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกทิศทั่วไทยครับมาครับ
มาทำกันครับเนี่ย
เอออันนี้
เจอสายดิบครับเนี่ยนี่ครับเนี่ย มากินพริกครับ
ผมมัน ถามบริษัทความสมัครใจก่อนนะครับ สิกินว่าถ้าบ่กินผมบ่บังคับเด้ครับบ่ได้บังคับบริษัทเลยครับ อ่าถ้าเราบ่กินครับอ่าผมก็เอิ้นมาซื้อย่านว่า
กันครับ
<laughs> ว่าผมพาโรซากินไปทัวร์จังซี่นะครับบางคนก็สิว่าเอ้า มา ได้มั้งวะเนี่ย อืมถ้าเฮ็ดไปเฮ็ดไปทัวร์แท้จังซี่นะครับจริงๆ ผมนี่กินก่อนนะครับ กินแล้วถ้าบ่เป็นหยังสิมาแจ้งข่าวดอกครับ จวด จักหน่อยก่อน
<laughs> ซิมเหรอครับ
อ่ะเพื่อบวก พอกินแซ่บ
เอ้ย
เอา
ปล่อยแม่มาแสบเขาแสบแน่แล้วมาเลยเนาะ
เดี๋ยวให้เพิ่นอาบน้ำแล้วกัน เออให้เพิ่นอาบน้ำ อ่ะ action สวัสดีครับ
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม
สวัสดีครับ
<laughs> บ่เห็นดอกทางคนต้องมานั่งที่พี่
บ่บ่เห็นติ
พี่มานั่งพี่ครับนี่นั่งไง
มามามาพี่พี่พี่
อ้าวสวัสดีครับ อยู่ด้วยกันสามคนครับผม กับพี่เจเออ
มามานั่งด้วยนะมานั่งด้วยครับ
นั่งด้วยนั่งนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
เออ
วันนี้ได้อะไรกินกันบ้างอ่ะ
เออ
อืม
มามาเดี๋ยวเขามาอีกเออโอ้
มามา
สวัสดีครับวันนี้มีผู้เบามาอีกครับโอ้เบาบิ๊กครับเอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย้
โอ มีแต่คน
เออเออ
รอๆครับ
โอ้ มา
รอ
เอ
ครับไป
บอกก่อน
อ
บอโลซะนี่ รอไหม
เออ เอา
ผมไม่หล่อเลยหลังนะครับผม
เออโอ
อ่า
้
ก็หล่อมาหายอีกทีครับ
เอาแก่ข้าว เบาบิ๊ก
ข้าวของเป็นอะไร
เออ อืม เอา
โอ้ย
มาสวัสดีครับนี่
คนมีข้อความรู้ครับมีทุกคนนะฮะ
ปอไอจะลึกคือเป็นตาแซ่บแต่ครับผม
ครับผม
บัดนี้พยจังไดบัดืไม
อ ม
น่
มาครับมาบ่อย
ี่เอาเลยครับมันนะ
ได้ทาง
โอ้ย
บาบิก
คันบ่กินนี่กูเครียดนะลูก
บาบาบิกเอาเลยครับบาบิกเอาก่อนครับ
มาลงกินด้วย อืม
โอ้ยบอย
เอาใจ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อืม
ให้กูโยกก่อนแล้วกูก็กินอ่ามึงแดกไปบ่มึงกินก่อน ไอ้จะเรียกว่า
ครับครับได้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  ทีมงานครับอ่าทีมงานเบ้าจานี่เบ้าจาเบ้าโลซา
เบาจาวเนาะเดี๋ยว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 ต้องกดติดตามด้วย
เบ้าบิ๊ก อ่า
กดติดตามนะเห็นไหมกดไลค์กด subscribe ด้วยเออแบบนั้นครับเออ บอกกดบ่ได้ผมกดได้อ้ายกด
เอาเดี๋ยวกำก่อนมาทำกันแล้ว
ลุย
เออรู้ไหม อืมต้องจวดตัวเขา
ชีวิตจริงไม่มีบนเรียนนะครับผม
อ่า
มันบอกมีน้ำนี่แล้วปัญหานะ
อืม ว่า
เรากินเรากินน้ำ
บ่บ่
อ่า
มันมีตั้งแต่แนวกินเข้าใจบ่แต่แสบ
โอ้
กินน้ำนี่บ่ต้องกินน่ะชัดเจนนะสิสัตว์ให้เบิ่งเนี่ย
เออ
อ่าโอเคเนาะอ้ายเนาะ
ครับโอเคโอเคครับเออ
สุดยอดเลยครับอ้ายโอ้โคตรโหดเลยอ่ะเฮ้
หมด
แม่นว่าครับไอ้จารึกเออสุด
โอเค
หมด
เออ
ยอดเลยครับ
เลย
โอ้ของแซ่บ
แต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเข้าไปติดตามพี่เนี่ย มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ไง
ได้ได้
อ่าพี่พี่พูด
ดีดีดี
ได้ได้ได้
ดีดี
ได้เหรอ
ได้ได้ เดี๋ยว ไอ้พี่เกิดเป็นคนติดตาม
เรากินพริกก็
เวลานั้นสิเด้
ได้กินกันเลย
เวลานั้นสิ
อ่าไม่ไม่ไม่ถามแกก่อน
เอามาเชื่อไหมเอาทุกคน
ไม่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 ถามพี่อ่ะ
เอาเอาก่อนเอาก่อนก่อน เอาคำก่อน
เอาก้อนพันนา
ทำแผลก่อน
อย่าเย็น
อืม
คือกินยากเถอะวะ บ่มีน้ำเด้เนี่ย
เอาสารคามขอนแก่นไปเลย
สารคามขอนแก่นไปแล้ว
น้ำน้ำมาต้องน้ำมาต้อง
ขอนแก่นอุดร
เออ
เ
เลยไอ้สัส
เออ จวกเออ
ออ
เออ อืมมันต้องอย่างนี้สิ
อืม
อืม อย่างนี้อืม
สุดยอดบอ
เอาเจ็บเจ็บ
ขอบคุณอาจารย์ลึกบ้างอืมขอบคุณครับอืม
อ่า ครับเอาโรซ่าจัดการเอาบิ๊กสักคำหน่อยให้กินพี่น้องดูหน่อย สักคำเนี่ย
กินกินมาไอ้แม่นบ่เอา
เออคำเนี่ยเออ
เบิ่งเด้อ
เมืองนะครับพี่น้องมา
เออ
ขันบ่แซ่บนี่
อย่ามา
เออ มันต้องกินใส่ผักพร้อมใส่นี่พร้อมนี่ใส่ผักชี
จังไง เดี๋ยวไอ้ต้องกินผักน้ำแน
เออ ครับแมน่แมนครับโอ้
โอ้
จุ่มเต็มเลยจุ่มเต็มเลยฮึบ
ย เอ้
โอ้ย
ย
สุดยอดสุดยอด
อืมบ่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  มีดอกขาวบ่มันแซ่บบักคัก
เออมีน้ำปลาหน้าน้ำเออ แก่ไปน้ำพร้อมครับเออ โอ้ย ทีมงาน
โอ้ยดึดดึดดีด้วยล่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะครับไอ้จารึก
โอเคครับโอ้
ขอบคุณนะนั่นน่ะมันยังแจม
เออ
แม่นบ่ซ่าแจมมาเพื่อนแจมมาอื
แก้ว
ม
แก้วครับเพื่อน
อืม เบ้าซาไปเรียนน้ำเบ้าบิ๊กนี่แหละครับประจำครับเพิ่นเป็น หมู่กันครับ
มู่กันมู่กันมู่กัน
ครับ แกเพื่อนฉัน ไปไหนไปกันครับ
แกไปทางไหน
อ่า
แกทำอะไร
ครับผม
ไปไหนไปกันเพื่อนฉัน
อืม ครับ ฮะของแสบห้องกินไปเรื่อยๆ
เพื่อนฉันนะ
โอ้ยไอ้จรึก คือแสบน้อยแท้เขาว่า
โอ้ แต่นี่แหละคือหน่อยๆเข้มๆอ่ะ
เนี่ยซ้ำนี่แสบคักแล้ว
อ่า อ่า
แสบบักคักเลยครับ
นี่
ไอ้จรึก
ครับ
บัตรที่นี่นี่ เขาบอกวางเสียนะไอ้มือแรงมีบอลยูโร
ครับ อืม
เออไอ้จะลึกหามาบอ อันนี้เมาเล่นนะ
เบิ้ง เบิ้งบอลไปเบิ้งบอลให้พร้อม
เมาเล่น ได้พร้อม
โอ้ยเจ้าบอลคักเนาะอืม
ครับเมาเล่นซื้อดอกขอบคุณนั่นหลาย
กินแล้วซะอืม
ขอบคุณเอ็ม
อืม เอาคำ
ไอ้จะเรียกว่าเป็นห
โอ้กินน้ำนะครับผม
ครับ อืม
เมียเมียครับไม่ได้กินน้ำเมียครั
อ่า อื ม
บ <laughs>
เสี่ยวกันครับว่าโลซาว่าวิกครับเพิ่น รุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนรักกันครับขาดกันไม่ได้ครับอืม
มูกันนะครับเนี่ยแหละครับเนี่ยนะกอดคอกันได้เลย
เออ เออครับ
เออบักบิ๊กบักโลซาเนี่ยไอ้จารึก
นะ
เรารู้จักแมนอยู่ <laughs> เอาเอาตรงๆเป็นหลอดนะครับผมขอบคุณอะไรครับ
อ่าทีมทีมงานทีมงานครับ
แต่ว่ามือนี่แซ่บไอ้จารึกแซ่บบักคัก
เออเอา เอาแซ่บอีกแซ่บอีกแซ่บอีก
เอาอีกเอาอีกเอา
เอาอีกดิ
อีกคำหนึ่งโลซาอีกคำหนึ่งเอ้ยวิกคำหนึ่งโอ้มายามกันเนาะอืม
บัดนี้มันนี่เป็นยังสี่ได้บาทเนี่ย
อ่า
เออ
เอาวางจวดจังบาทกัน
หมูอ้ายเจ้าก็เอาน้ำแน่
อ่าโอเค
บอใครจะได้บอกกินเนี่ยผมสิขาแล้วทิม
เนาะ
โอ้ย
เออ
เฝ้ากันครับเฝ้ากันบัดนี้เพิ่นย่านเพิ่น
ติดตามยา
ย่าน
ต้องกินกันอย่างน้อยเนาะ
สูง
เออ
ติดตามยาสูง
แมนมันยังแซ่บมันยังน้ำกันแมน
เออเออ มันต้อง มันต้องปลุกอย่างปลุกอย่างก็ครับ
สุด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 แมนนะครับอ้ายจำมาครับ
ไม่อยากไม่อยาก
อ่ะ นี่ครับวันนี้ขายกันเมื่อไรครับเนี่ยต้องมีเข้ากันครับ โอ้
เนาะ
กินก่อน
บ่บ่บ่
ติดตามยาสูง
บ่กินเมื่อไรครับเออ
บ่
ตึกเบ้าบิ๊กคู่แล้วเออ
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกอ้าย
ครับแจ้มครับบัดเนี่ย
อืม
อืมมันเอา
โหดโอ้โหดเลย
เอา อืม
โคตรแซ่บบักคักเลยอ่ะ
เอามาพี่
อืม
ไผบ่กินเครียด
เอามัน บ้า
ล่ะเออลองมึง นำให้เบิ่งเนี่ย
บ้าพี่เอามัน
อืม อืม สุดยอดเมื่อนี้ทีมงานมาครบ อืม
เจ้าก็ว่าไปเนาะ
ปึ๊บอ่า ปั๊บนี่ปึ๊บโอ้ย ยุ่มเฮ้ยสุดยอดครับอืม
แซ่บบักคัก
เออเราซาที่ว่าเราซาบาทเนี่ย จวดบาทเนี่ย
บาดลึดๆเลยอ้าย
เลือดอ่าเนี่ย
เออเห็นบ่ตา ลึดลัดลึดลัดเปิ้สุดๆเลยเพื่อน แมนมองอ่ะแมนมอง อืม
มาไปหาด้วยกัน
บอกได้จะล้อเล่นไอ้จะลึกเป้อไอ้จะลึก
กินป่ะเนี่ย พวกกล้ากินเจ๊
บ่
โอ้
เดี๋ยวคอย
โอ้
คอยจะกดซับสไครอยู่ด้วยเนี่ยบาทที่เนี่ย
อืมเออ
คอยเริ่ม
ครับ
แมนโนซาบอกอยู่
ปึ๊บ
บ่โคตรจำบ่บ่บ่อีดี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 ผมเห็นเจ้าหลายเทื่อรอบแล้ว
เออ ครับผม
อีหลีเราเราเราเป็นเราเป็นนั่นเอาเอาตรงครับ
อ่า
เราเป็นยูทูบเบอร์เป็นหยังแต่ว่าผมเนี่ย
อ่า
เป็นคนที่ว่ามาเรียนน้ำมาอย่างน้ำอ่ะผมขออนุญาตบอกตรงๆเลยครับ บอกเด้อไอ้จะดึกผมอนุญาตบอก
ครับผมได้เลยได้เลยพูดไปเลย
ครับ ผมขออนุญาตบอกว่า อ่า เราเนี่ยเห็ดแนวกินสุดยอดที่สุดเลยล่ะครับบ่ซั่นน่ะ
ครับผม
เอาลองถามเพิ่นนี่เบิ่งก็ได้เอา แม่นบ่กันถามเราเบิ่งกันได้แม่นบ่คันนะอ่า
มันต้อง
อืมเราคันเราเฮ็ดอีหลีแม่น
คือมีทำให้ชอบให้เราเห็นอาหารแล้วก็ต้องอ่า
แซ่บบักคักเลยอ้ายแซ่บบักสุดๆแม่นครับอ้าย
อ่า ต้องต้องกินพร้อมครับ อืมเหลือครับ อืมจุ่มได้บัตร
อืมขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อมื้อนี้
เออ ครับโอเคเอา
อืม
มื้อนี้เบาบีมาเรียนน้ำครับ
ลุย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 
เอาจริงลุยลุย
<laughs> มีผู้สาวบ่
เป็นพ่อห้างครับ
อ้าวโอ้ยเราก็ต้องถามมึงก่อนตัว
บ่มีครับบ่มี
บ่มีเอา
ครับ บ่มี บ่มีบ่มีปัญญาเลี้ยงเขา
จักสิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> เอาโอเคโอเค
เอ้าเป็นพูดครับ ขอหนึ่ง
บอกบอกครับว่าจะดึกไปแล้วไปแล้ว
ขอเราเสีย แซ่บแล้วครับมืออืมเราเราถ่ายพอไป พอเราเสีย โอเคครับ อืม
อ๋อครับ
นี่ย่านเอ่อผมผมขึ้นมาเนี่ยย่านว่าบ่เห็นบ่าวซ่าครับย่านว่าผมมาผู้เดียวก็เลยเลยมาครับ
อืม อืม
ที่นี่มาแล้วเห็นแล้วกับเนี่ยอยู่ในนี่แหละครับ
ครับครับ
โอเคขอบคุณมากอ่ะ
เราเราเอิ่นมาประประมาณว่าให้ให้พบกันทุกคน
อ่า
ครับผม
อ่า
อืมเห็นบ่
เออปึ๊บคือกันหรอวะ
โอเคครับ
เอาครับมื้อนี้ก็จะลาพี่น้องกันครับ
ครับผมลาก่อนเนอะ
ครับมื้อนี้ก็อ่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ครับผมโอ้สุดยอดครับทีมงานบ่าวจ๋าบ่าวบิ๊กบ่าวโรซาครับ
<laughs>
<laughs> มื้อนี้ของแท้ครับผม